ชลบุรีเขาให้กูมากูไปบรรยายมาวันนี้ บรรยายในเรือนจำมาเขาให้หมูเด้งมาน่ารักมาก ถ้าส่งนี้น่าจะแตกนะเฮ้ยพรุ่งนี้ไปชลบุรีอ่ะ เรือนจำกลางอ่ะ เราผ่านปะวะเราสามารถแวะได้ปะพรุ่งนี้เราอยู่ที่เดียวนี่เราสามารถแวะเข้าไปได้ไหมเนี่ยอยากได้ตัวนี้สัก10ตัว จะเอามาแจกปีใหม่ อันเนี้ย จะเอาไว้ให้คนที่มาสวดมนต์ข้ามปีวันที่31อ่ะจับฉลาก ใต้บัตรเนี่ย หมูเด้งกูจะแจก10อัน10ตัว เพ้นได้ไหมเนี่ยคนตื่นธรรมหลังหมูเด้งเนี่ย เขียนโลโก้คนตื่นธรรมได้ไหมเนี่ย ไปได้ปะวะพวกเนี้ยเนี่ย กูซื้อของแจกเยอะมากกูบอกเลยเอาไปที่ระทึกที่ระลึกน่ารักดีออกมึงเก็บไว้ที่บ้านมึงเนี่ยวางสวยๆเรือนจำกลางชลบุรี เรือนจำกลาง ชลบุรี นี่ภาพวาดสีน้ำมัน สวยงามมาก ใบนี้ 5,000 บาทนี่ เรือนจำกลางชลบุรี 5,000 บาทภาพวาดสีน้ำมันมึงดูนี่ใหญ่โตมโหฬาร ใครมีกำลังทรัพย์อยากซื้อของแต่งบ้านมึงสั่งเขาวาดก็ได้นะเรือนจำกลางชลบุรีช่วยเขาหน่อย นี่กูซื้อมาพระเวสสันดรนี่ สวยมากภาพวาดสีน้ำมัน ใครสนับสนุนได้สนับสนุนไป ช่วยๆกันหน่อยให้โอกาสเขาผู้ต้องขัง กูโปรโมทสุดท้ายกูไปแล้ว ทำงานให้เขาหน่อย นี่ตะกร้าตะกร้า นี่ ภาพวาดกระจก ปิดทองคำแท้ลายสวยงามเหลือเกินวิจิตรพิสดารบรรลือโลกบรรลัยกัน นี่ กูเห็นแล้วกูมาลางมาเลืองเลย 3,000 มั้งเนี่ยอันเนี้ยติดทองหนักปึ้งเลยปิดทองแท้นะมึง ลงสีติดไปนี้ไปกระจกนะ นี่ภาพวาดหลวงตามหาบัว สีน้ำมันสวยงามมากหน้าดุดันสวยงาม 1,500 เรือนจำกลางชลบุรีนะเมืองไปหาซื้อเอา สารพัดที่เขามีขายแหละ นี่แล้วโพธิสัตว์พระราชกุมาร สมัยเป็นโพธิสัตว์อยู่ประสูติ ปิดทองคำแท้เหมือนกันเป็นกระจกอลางอลางมาลางมาเลืองนี่ สวยงามเท่าไหร่ว่ากูจำไม่ได้นี่กูเกียบบอกราคาแล้วมันถูกอ่ะ ถูกเลย ภาพแกะสลักช้าง นี่ ไม้แบบจุกๆไม้สาบแกะสลักแบบลึกลงรายละเอียด เรือนจำกลาง ชลบุรี ดูอุ้ย อุ้ยหนักว่ะ เห็นไหมนี่ สวยไหมล่ะ 5,000 เนี่ย ใช่ปะวะ เดี๋ยวกูดูก่อนกูก็จำไม่ได้ 3,500ไม่ใช่5,000นี่ 3,500มึงดูนี่ โอ้โห 3,500เนี่ย 3,500มึงซื้อไปขายต่อยังได้เลยเนี่ย อุ้ยถูกมาก ช้างมีกี่ตัว โอ้ยลำบากลำบนกูอีก มึงจะถามทำไมเนี่ยว่ามีกี่ตัวกูก็สงสัยไปด้วยเลยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7ใช่มี7ตัว7ตัว1 2 3 4แถวบนมี4ตัวแถวล่างมี3ตัว ข้างบน4ข้างล่าง3นี่รวมเป็น7พอดี 3,500 ถูกมาก ไปหาซื้อเอานะเรือนจำกลางชลบุรี สวยมาก 3,500 โคตรถูก ตามนี้กูไปแล้วพอ หมูเด้งตัวละ199หมูเด้งหมูเด้ง มึงดูฟันหมูเด้งนี่กูชอบฟันมาก หมูเด้งไปเอาฟันปลอมที่ไหนมาใส่เนี่ยมึงดู ใครก็ช่างทำกับหมูเด้งได้เหลือเกินเนี่ยฟันปลอมหมูเด้ง นี่น่ารักมากหมูเด้ง ใหญ่ไหมพาพุ่มใหญ่ไม่มีนี่หว่า แจกันแจกัน เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ได้แพงอ่ะเป็นดินนะเนี่ยเป็นดินปั้นมือนะ เนี่ยอย่างเงี้ย สวยเชีย แล้วราคาไม่แพง เนี่ย อาจารย์ยังคิดอยู่ว่าหรือกูซื้อมาแล้วเอามาขายที่วันปฏิบัติอ่ะ เผื่อใครอยากช่วยทัณฑสถานเพราะเขาบอกว่าเขาหาช่องทางในการขายไม่ได้ แล้วรายได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเอาเข้าไป อันนี้ก็ได้เอาเข้าไปที่ อะไรอ่ะ เอาเข้าไปที่ เขาเรียกอะไรอ่ะกรมราชทัณฑ์เอง พอแล้วเอาแค่ตัวอย่างละอย่าง เอาเข้าไปที่กรมราชทัณฑ์แล้วก็เอาไปดูแลคนในนั้น กับอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือเอาไปที่ เป็นเงินปันผลน่ะ เป็นเงินปันผลให้กับ นักโทษที่ทำงาน เนี่ยผ่านพุ่ม ดูดิ เนี่ย แล้วมันไม่ได้แพงอ่ะอันนี้ขายเป็นคู่นะ ขายเป็นคู่เดี๋ยวอาจารย์ว่าจะเอาของเขามาขายในวันงานปฏิบัติแล้วเอาเงินทั้งหมดเนี่ย ก็คือเข้าทัณฑสถานทั้งหมดอาจารย์ไม่เอาเปอร์เซ็นต์ไม่เก็บกำไรคิดว่าจะขายอย่างนั้นนะเพราะว่าเขาไม่มีช่องทางการจัดจำหน่าย เนี่ย ดูดิ เนี่ยไม่ได้แพงเลย แล้วสวยมากงานละเอียดละออมากอาจารย์ซื้ออันหนึ่งแพงมากนะข้างนอกเนี่ย อันนี้โคตรถูก ดอกไม้ตั้งบูชาพระอย่างเงี้ยไปวางสวยๆประดับโต๊ะทำงาน แม่เห็นตะกร้าแม้ตะกร้าที่เป็นตะกร้าอยู่บนตู้พระไตรปิฎกอ่ะ อันนี้หมอน เนี่ยเขาสานนะมันเป็นผ้านะเอาผ้ามาสานเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเอาผ้ามาสาน หมอนแบบอิงแล้วแน่นมาก แล้วของในกรมราชทัณฑ์เนี่ยไม่ต้องพูดกันเลย ไอ้ของพวกนี้นะไม่ต้องพูดคืออะไรถ้าคุณภาพไม่ดีไม่ผ่าน QC ออกมาไม่ได้ เนี่ยกระเป๋าเนี่ยซื้อมาวันเนี้ย แม่มันมีกระเป๋าไว้นี่แล้วปะกระเป๋าใบใหญ่อะ อาจารย์ซื้อมาเยอะมาก ช่วยเขา ช่วยเขา มันเป็นแบบจักสะมันเป็นสานนะเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ไม้ไผ่สานแต่ว่ามันผุแต่หลังมาเขาใช้เป็นผ้าแล้วก็สาน แล้วราคาไม่ได้แพง เนี่ยเราสามารถไปซื้อได้นะทัณฑสถานหญิงสมุทรปราการนะเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้กูก็จำไม่ได้นะสามารถติดต่อซื้อของเขาได้นะ อย่างเงี้ย แล้วมันเป็นคนที่อยู่ในคุกเขาทำกันเอง เขาทำการอาชีพเขา อาจารย์บอกว่าถ้ามีอะไรอาจารย์ช่วยได้อาจารย์พยายามช่วยเดี๋ยวถ้าสั่งของอะไรได้อาจารย์จะสั่งนะ หรือว่าถ้าหาช่องทางการจัดจำหน่ายได้จะจัดจำหน่ายให้นะ ก็พยายามจะหา ในการที่จะช่วยเขา อาจารย์เข้าไปเห็นแล้วจะสงสารอย่างคนไม่มีญาติอย่างเงี้ย คนไม่มีญาติอ่ะ คนไม่มีญาติในนั้นเนี่ยจะอยู่ลำบากมากชุดชั้นในไม่มีกางเกงในไม่มีแปรงสีฟันยาสีฟันไม่มี เวลามันหายมันโดนขโมยอ่ะมันหายาก มันหายากมากที่จะคือเขาถ้าขโมยคือหายก็คือหายเลยอ่ะ อาจารย์ฟังแล้วก็บอกเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวอาจารย์จะหาใครอยากบริจาคบริจาคได้เอาขอเป็นของนะ ขอเป็นของไม่รู้คุณแม่ดอกบัวคู่ฟังอยู่หรือเปล่าขอเป็นของนะแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ อะไรพวกเนี้ยชุดชั้นในกางเกงในเอาของมือหนึ่งนะมึงกูไม่เอามือสองนะ ของขึ้นลาบ้านมึงไม่ต้องเอามาบริจาคนะ อันเนี้ยเดี๋ยวจะเอาไปบริจาคที่ทัณฑสถานหญิงสมุทรปราการ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยไม่แน่ใจวันไหนอาจจะมีไปคลองเปรม กูได้สร้างเหตุปัจจัยในการไปคุกไปกรมราชทัณฑ์แล้วกูไปแล้วก็ไปเชียงใหม่ กรมราชทัณฑ์กลางที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้ชายอีก2ที่อันนี้ผู้หญิงที่เดียวที่ไปแล้วก็สถานพินิจเนี่ยที่เด็กเนี่ยเด็กอายุไม่เกิน18เนี่ยมีคนบริจาคทีวี75นิ้วมาแล้ว1เครื่อง32นิ้วอีก2เครื่อง แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะซื้อไฟตู้น้ำดื่ม2ตู้แล้วก็โต๊ะนักเรียนเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆซื้อไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะรีบเอาไปบริจาคเขา ผ้าอนามัยมีเยอะมากเขาบอกผ้าอนามัยเนี่ยไม่ต้องเพราะว่าคนเนี่ยบริจาคเป็นประจำแต่สิ่งที่เขาต้องการคือกางเกงในหญิงชุดชั้นในหญิงแปรงสีฟันยาสบู่ ยาสระผมสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันอย่างเงี้ยพวกเนี้ยพวกไม่มีญาติเนี่ยเขาจะไม่มีโอกาสในการซื้อของตัวเองได้เลยมันเลยอยู่ลำบาก ใครมีเขาต้องการมาก ซื้อมาให้อาจารย์เลยเดี๋ยวอาจารย์รวบรวมไปบริจาคเอง เอามารวมที่อาจารย์ก็ได้หรือจะไปบริจาคเองก็ได้ทัณฑสถานหญิงกลาง สมุทรปราการทัณฑสถานหญิงสมุทรปราการใครจะบริจาคเองก็ได้นะหรือจะให้อาจารย์เป็นตัวแทนเอาเข้าไปให้ก็ได้ แล้วแต่กางเกงในผู้หญิงชุดชั้นในผู้หญิงยาสระผมแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ น้ำยาซักผ้านี่น้ำยาซักผ้านี่ ไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นเงินปันผล เวลาเขาขายได้เนี่ย มันจะเป็นเงินปันผลสำหรับเขาเขาจะได้เงินปันผลตัวเนี้ยหนึ่งคือเอาไปซื้อสบู่แม่เห็นกระเช้าที่อยู่บนตู้พระไตรปิฎกไหมที่เป็นแบบเนี้ย เนี่ยกระเป๋าสีชาเย็นอย่างเงี้ยเป็นผ้าสานหมดนะ อย่างเงี้ยเป็นผ้าสานทั้งใบเป็นผ้านะซักได้ อย่างเงี้ยกระเป๋าผ้าสานเต็มใบ นี่ ทัณฑสถานหญิงชลบุรีนี่เขามี Facebook อยู่ถ้าซื้อของอ่ะทัณฑสถานหญิงชลบุรีใครจะซื้อก็ซื้อได้ที่ใส่กระดาษชู่สวยมาก เดี๋ยวอาจารย์จะเอามาขาย อาจารย์เนี่ยสั่งเขาทำ500 อัน แล้วให้สกรีนหรือปักก็ได้เป็นโลโก้คนตื่นธรรมเป็นกระดาษทิชชู่แบบตัวคนน่ะเป็นเหมือนเป็นเสื้อเป็นเหมือนเสื้อเป็นกระป๋องเหมือนเสื้อ เนี่ย อาจารย์จะช่วยเขา ทำให้เขามีรายได้รายได้ตัวนี้เขาไปทำอะไรเขาไปซื้อมาม่าซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ ถ้าเขาไม่มีเงินนะ ตัวเนี้ยจะเป็นเงินที่เขาอะเอาไปใช้ ในคุก แล้ว มันเป็นเงินปันผลถ้าใครไม่ใช้อยู่อย่างประหยัดเขาจะเหลือเงินเนี่ยเอาไปใช้ตอนเขาออกจากคุกจากตารางเนี่ยได้ เขาก็บอกว่าบางคนเนี่ยเอาออกไปเนี่ยถ้าไม่ใช้เลยเนี่ยมีบางคนเนี่ยเอาออกไปเนี่ยติดคุก3 ปี 4 ปีเนี่ยเอาออกไป 70,000 บาทก็มีแล้วเอาไปตั้งตัวใหม่เพราะคนที่ คือที่นั่นน่ะเขาอยากได้โอกาส อาจารย์คุยกับผอ.ในนั้นเนี่ยเขาออกมาต้อนรับอาจารย์เองเลยแล้วก็มากันเต็มเลยบรรยายวันนี้น่าจะประมาณ900 คน แล้วเขาบอกว่าเขาขออย่างเดียวคือขอโอกาสคนในนั้นเขาขอโอกาสไม่ได้ขอเลยขอโอกาสแล้วในกรมราชทัณฑ์หญิงสมุทรปราการใครว่างนะไปล้างรถ ไปดื่มกาแฟ ไปทานข้าวนะไปนวดสปามีสปามีนวดแผนไทยแผนโบราณ ไปทำ กรมราชทัณฑ์หญิงสมุทรปราการช่วยหน่อยรายได้พวกนี้มันเป็นเงินปันผลเป็นนักโทษออกมาล้างรถเป็นนักโทษออกมาขายกาแฟเป็นนักโทษออกมาทำอาหารขายอาหารเป็นนักโทษออกมานวดเป็นนักโทษชั้นดีนะ ช่วยหน่อยช่วยไปสมุทรปราการใครแวะไปทัณฑสถานหญิงสมุทรปราการ โทษทีทัณฑสถานหญิงชลบุรีตายหากูพูดแต่สมุทรปราการกูติดโทษทีทัณฑสถานหญิงสมุทรปราการชลบุรี พูดผิด ขอโทษทีขอโทษที ทัณฑสถานหญิงชลบุรี รายได้ทั้งหมดเนี่ยได้แก่กรมราชทัณฑ์เอาไปบริหารจัดการภายในต่อยอดรายได้ต่อไปแล้วก็เป็นเงินปันผลให้กับพนักงานชลบุรีนะชลบุรีโทษทีทัณฑสถานหญิงชลบุรีเนี่ย อาจารย์เห็นอาจารย์ซื้อเลยไม่คิดเยอะเลย กูชี้เลยซื้อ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  เอามาให้พวกมึงดูเป็นตัวอย่าง กูก็ไม่ได้มีตังค์เยอะแต่กูขอซื้อไว้ก่อนมึงดูดิน่ารักไหมล่ะ เนี่ยเอาไปให้ญาติผู้ใหญ่เอาไปเป็นของขวัญปีใหม่อ่ะแต่เขาทำไม่ทำวันนี้กูไปอ่ะของมันไม่มี มีแต่พวกกระเป๋าแล้วกูเป็นผู้ชายกูไม่ซื้อกระเป๋าจานเนี้ยกูเอาไปถวายพระได้กูเอาไปพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้กูสั่งพานพุ่มแบบเนี้ยแต่ใหญ่กว่านี้ใส่โตกใหญ่อย่างนี้เลยเอาไว้ถวายพระวันที่เราจัดปฏิบัติธรรม ตอนแรกเราถวายเป็นดอกไม้สดใช่ไหมตอนนี้กูไม่ถวายดอกไม้สดแล้วกูถวายแบบนี้ดีกว่าได้ช่วยคนในคุกด้วยในกรมราชทัณฑ์ด้วยเขาอุตส่าห์ประดิษฐ์นี่ทำจากมือทั้งหมดเดี๋ยวกูถวายเป็นพานพุ่มแบบนี้แล้วท่านเนี่ยเอาไปถวายพระเอาไปตั้งโชว์ที่วัดได้เลยที่หิ้งพระได้เลยนี่ทัณฑสถานหญิงชลบุรี ฝีมือดีมาก มึงดูสิละเอียดละออ ไม่แพงกูบอกเลย เดี๋ยวกูจะไปเหมามาขายวันปฏิบัติธรรมวันปฏิบัติธรรมปกติอาจารย์ไม่เคยขายของเลยแต่วันนั้นราคาออกจากกรมราชทัณฑ์มากี่บาท อาจารย์จะขายตามจำนวนนั้นเลยไม่เก็บกำไรเดี๋ยวจะขอเหมาเข้ามาอาจารย์จะเป็นคนควักทุนก่อนเอามาเลยแล้วพวกเรามีหน้าที่ซื้อช่วยเขา ช่วยเขาช่วยเขาไม่แพงกูบอกเลยไม่แพง ไม่แพงอีดอกไม้ญี่ปุ่นถ้ามึงไปซื้อตามจตุจักรไปซื้อที่ไหนโคตรแพงกูบอกให้ อีนี่ไม่ได้แพงเลย โคตรถูกแล้วใบเสร็จสลิปอะไรกูอยู่ไหนกูไม่รู้เนี่ยกูจะดู ถ้าแพงกูไม่ซื้อ นี่มีใบเสร็จออกให้ด้วย พวกมึงตรวจสอบได้เลยว่ากูไม่ได้เอากำไรกูอยากช่วยเขาจริงๆกูไม่เอากำไร แต่กระเป๋าที่กูสั่งไปตีตาโลโก้คนตื่นธรรมอันนี้กูเอากำไรนะ เพราะกูสั่งทำกูสั่งไปแล้ว500ใบแต่ก็ถือว่ากูช่วยเขาไงนึกออกป่ะ แต่กูจะไม่เอากำไรเลยก็ไม่ได้กูก็มีต้นทุนนะ กระเป๋าใส่เหรียญเนี่ยอย่างเงี้ยสานด้วยผ้าเนี่ยใบละ60 บาท สานด้วยผ้าแล้วงานดีมากละเอียดละออการตัดเย็บคือเนี้ยบไม่มีแม้แต่เส้นลุ่ยนี่ มึงเตรียมตัวเนี่ยช่วยเขาหน่อยเพราะว่ากรมราชทัณฑ์เขาทำสถานอะไรนะ กูจำชื่อไม่ได้วันนี้กูไปบรรยายมาเนี่ย ทัณฑสถานหญิงชลบุรี นี่เขาทำ กูเห็นเขามาหิ้วหิ้วอยู่กูบอกเอาหมดเลย50 ใบ กูจะเอามาแจกปีใหม่อันนี้กูไม่ได้ขาย ใบละ60 บาทกูเอามาแจกปีใหม่ จับฉลากเหมือนกันเพราะมีอยู่แค่50 ใบ เนี่ยกูซื้อมา 3,000 กูจะเอาไปแจกวันปีใหม่กูอุดหนุนเข้ามาแล้วกูเปิดพวกมึงตาม